ในโลกของการเทรด มีเขตลึกลับที่ราคาหยุดเคลื่อนไหว และเตรียมตัวกลับทิศ เรียกว่า Equilibrium Zone นักจิตวิทยาการเงินค้นพบว่าจุดกึ่งกลางของเทรนด์เป็นพื้นที่ที่จิตใจของนักลงทุนเกิดความขัดแย้งมากที่สุด การศึกษาของ University of Chicago ในปี 2019 พบว่าราคาหยุดอยู่ในโซนสมดุลนี้เฉลี่ย 68%ของเวลาก่อนเกิดการกลับทิศครั้งใหญ่ ปรากฏการณ์นี้เกิดจากสิ่งที่เรียกว่า Mean Reversion Theory ซึ่งอธิบายว่าราคาทุกตัวมีแนวโน้มกลับสู่จุดเฉลี่ยของตัวเอง ในชีวิตประจำวันเราเห็นหลักการนี้ตอนที่อุณหภูมิร้อนจัดหรือหนาวจัดไม่สามารถคงอยู่ได้นาน และจะกลับสู่ระดับปกติ นักเทรดมืออาชีพใช้เครื่องมือทางคณิตศาสตร์อย่าง Fibonacci Retracement เพื่อคำนวณหา Equilibrium Zone ที่แม่นยำ โซนนี้มักอยู่ที่ระดับ 50%ของการเคลื่อนไหวทั้งหมด การวิจัยจาก MIT แสดงให้เห็นว่านักลงทุนที่เข้าใจจุดสมดุลนี้มีผลตอบแทนสูงกว่าเฉลี่ย 23%ความลับของ Equilibrium Zone คือการรู้จังหวะที่ตลาดหายใจ และเตรียมตัวเปลี่ยนทิศทาง เมื่อคุณเข้าใจหลักการนี้ การมองกราฟราคาจะไม่ใช่เส้นโค้งสุ่มอีกต่อไป